ชาวเน็ตเห็นใจ #ทำไมครูไทยอยากลาออก แชร์ประสบการณ์อาชีพคุณครูทำงานเกินค่าแรง #ทำไมครูไทยอยากลาออกเทรนด์ทวิตเตอร์ที่กล่าวถึงบทบาทของครูไทยหลังจากมีการถกเถียงกันทั้งเรื่องค่าแรงที่เป็นธรรมหรือแม้แต่การทุจริตของคุณครูในโรงเรียนกันเองก็ตาม #ทำไมครูไทยอยากลาออก #ที่แชร์เรื่องราวประสบการณ์ทั้งคุณครูนักเรียนหรือเพื่อนๆที่เคยถูกระบบการศึกษาเล่นงานซึ่งความเห็นส่วนใหญ่ก็กล่าวถึงบทบาทของคุณครูที่ต้องทำหน้าที่เกินค่าแรงที่แสนถูกชาวเน็ตบางคนถึงกับบอกว่าเพราะอาชีพครูต้องทำงานหนักมากกว่าการสอนแถมระบบการศึกษาของไทยที่ล้มเหลวนี่แหละเป็นสาเหตุให้ที่เธอต้องละทิ้งความฝันที่จะเป็นครูอย่างไรก็ตามก็ยังมีคุณครูท่านหนึ่งได้โพสต์แสดงความปลื้มปิติเกี่ยวกับปัญหาในวงการของอาชีพครูได้ถูกพูดถึงและได้รับความสนใจจากสังคมซึ่งถือได้ว่าเป็นความหวังของเหล่าคุณครูน้ำดีที่จะทำอาชีพที่ตนเองรักต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ